สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ จากบ้านในฟาร์มชนบทอเมริกาค่ะ เสียงรถแทรกเตอร์ดังวึงวึงวึงมาแล้วค่ะ วันนี้รถแทรกเตอร์จะมาตัดหญ้า หรือชาวฟาร์มเรียกกันว่า mowing ค่ะ รายการตัดหญ้าเพื่อทำก้อนหญ้าแห้ง ทำกันเป็นครั้งที่สองในรอบปีชาวฟาร์มในบริเวณแถบนี้มักจะทำหญ้าแห้งจากพื้นที่ในฟาร์มได้ประมาณปีละสามครั้ง นี่คือครั้งที่สอง และครั้งที่สามก่อนที่จะหนาวก็จะได้ก้อนหญ้าแห้งอีกครั้งหนึ่งนี้เรามาชมกันค่ะว่ามีการทำอะไรบ้าง นี่ค่ะ รถคันที่เห็นเป็นแทรกเตอร์ สีขาวๆที่อยู่ด้านข้างของตัวรถ นั่นคือที่สำหรับตัด มาถ่ายดูกันใกล้ๆ เห็นไหมคะ อุปกรณ์ส่วนพ่วง ทำการตัดหญ้าเป็นแถว และหญ้าส่วนนั้นก็จะราบลงที่ฟาร์มตรงนี้เป็นที่ของเราค่ะ เราให้เพื่อนบ้านที่อยู่ฟาร์มใกล้ๆกัน และลูกเขยคุณลุงก็มีวัวเลี้ยงเลี้ยงรวมอยู่กับเขา ให้ใช้พื้นที่ของเราในการปลูกหญ้าเอาไปเลี้ยงวัวในฟาร์มค่ะ รถจะทำการวนเวียนตัดหญ้าจนรอบเพื่อให้พื้นที่ทั้งหมดครบถ้วนและได้หญ้าเรียงเป็นแถวเป็นแนว และในรอบสุดท้าย รถแทรกเตอร์จะเปลี่ยนเวียนด้านกลับมา เพื่อตัดหญ้าส่วนที่อยู่ใกล้กับรั้วมากที่สุด และเป็นแถวสุดท้าย แฮนนี่ออกไปเดินดูว่ามีตัวอะไร ในการตัดหญ้าทุกครั้ง จะต้องมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยตายบ้าง เช่น กระต่าย กราวฮอก หรือแม้กระทั่งลูกกวาง ในวันที่มาตัดหญ้านั้นแดดดีมาก ทำให้หญ้าแห้งในวันนั้นเอง และในวันรุ่งขึ้น ก็นำแทรกเตอร์มาทำการ tedding การ tedding เป็นการตีหญ้าให้กระจายและแห้งมากขึ้น เหมือนการพลิกหญ้าขึ้นมาอีกด้านหนึ่ง ส่วนขั้นตอนต่อไปเรียกว่าการ raking การ raking คือการใช้อุปกรณ์พิเศษรวบรวมให้หญ้าแห้งเข้ามาอยู่รวมกันเป็นแถวเรียงยาวแบบนี้ นี่คือหญ้าที่แห้งแล้ว การทำแบบนี้เพื่อเตรียมสำหรับใช้รถแทรกเตอร์และอุปกรณ์ตัวสุดท้าย มาทำการรวมต้นหญ้าทั้งหมด สามขั้นตอนก็จะจบลงในคลิปนี้ในขณะที่คนในฟาร์มมาทำการเก็บเกี่ยวและรวบรวมหญ้าแห้ง คุณลุงก็ทำการตัดหญ้าหรือ mowing หญ้าในสนามของเรา ขั้นตอนทั้งสามในการทำก้อนหญ้าแห้งก็จบลงในคลิปนี้ และขอเชิญเพื่อนชมคลิปต่อไปซึ่งเป็นวิธีการประกอบให้หญ้าเป็นก้อนหญ้าแห้งนั้นทำอย่างไร สำหรับคลิปนี้เชื่อว่าเพื่อนๆจะมีความเพลิดเพลินและสนุกสนานไปกับการใช้ชีวิตในฟาร์มชนบทอเมริกา หวังว่าเราจะได้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปเป็นการทำก้อนหญ้าให้ออกมาเป็นก้อนๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง และขอกล่าวคำอำลากันก่อน แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมตามมาชมกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่าน.